สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์และก็มีการใช้ไพ่นะคะเพื่อมาประกอบคำทำนายด้วย และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกในด้านการเงินการทองของแต่ละลัคนาราศีประจำปี 2568 เนื่องจากปี 2568 นั้นมีเหตุการณ์สำคัญทางโหราศาสตร์เกิดขึ้นค่ะ ปี 2568 นี้เป็นปีแห่งการตัดสินใจ เป็นปีแห่งการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองภัยธรรมชาติถือเป็นปีที่มีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายหลายประการถ้าเราจะมาเจาะลึกกันนะคะในด้านการเงินการทองสมัยก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าแต่ละคนนั้นมีพื้นดวงที่ไม่เหมือนกันอิทธิพลของดวงดาวก็ส่งผลต่อตัวคุณไม่เหมือนกันเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าแต่ละลัคนาราศีด้านการเงินของคุณประจำปี 2568 นั้นเป็นอย่างไรบ้าง คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ หากเราจะพิจารณาด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเราจะต้องดูที่ดาวพระจันทร์นะคะเนื่องจากว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ แต่ถ้าเราจะพิจารณาในวงกว้างแบบตลอดทั้งปีแบบนี้คงไม่สามารถพิจารณาที่ดาวพระจันทร์ได้ต้องอาศัยดาวดวงอื่นๆนะคะอย่างเช่นดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีมิถุนดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ดาวที่ให้โชคให้ลาภให้ผล ดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวตัวแทนการเงินการทองค่ะส่วนดาวพระราหูก็ถือว่าเป็นดาวแห่งโชคลาภเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นเอง ถ้าเราจะมองโดยภาพรวมนะคะในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2568 ดาวพระราหูก็ยังโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีนค่ะอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาพอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมปี 2568 ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนสุภะก็จะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีกุมอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งในรอบ 18 ปีนะคะการที่ดาวพระราหูจะโคจรกลับมายังราศีกุมมาอยู่ในบ้านเรือนของตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอถึง 18 ปีข้างหน้าเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นการมาของดาวพระราหูในครั้งนี้เข้มแข็งและโดดเด่นแบบนี้ย่อมมีนัยยะสำคัญเป็นอย่างมากชาวลัคนาราศีมิถุนคะสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณตั้งใจมีโอกาสที่จะได้มาในปี 2568 นี้ แต่มันต้องมาจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ดาวพระราหูก็ได้สถิตอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงาน หากชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใด ตั้งใจทำงาน วางแผนระบบงานอย่างดิบดี หรือรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดแล้ว ก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ ในช่วงที่ดาวพระราหูเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ คุณจะได้มาในสิ่งที่คุณคาดหวัง เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปถึง ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายทางด้านการงาน หรือเป้าหมายทางด้านการเงินนะคะ ส่วนถ้าเราจะเฉพาะเจาะจงไปที่ดาวพระอังคาร ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะเห็นได้ว่า ดาวพระอังคารนั้นได้ทำการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2567 ยาวมาจนถึงปี 2568 ในช่วงเดือนมีนาคม ถัดจากนั้นดาวพระอังคารก็จะมีการโคจรมนองศาคือหยุดนิ่งนะคะ ไม่มีการเดินหน้าหรือถอยหลัง เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ ถือเป็นความผิดปกติ ถือเป็นความวิปริตของดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะ ดังนั้นในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะยังวางใจเกี่ยวกับการเงินการทองของตัวเองไม่ได้ มันมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายไปในทิศทางอื่นๆค่อนข้างเยอะ บางคนนะคะก็ใช้จ่ายไปในเรื่องของครอบครัวค่ะ มีเกณฑ์จุนเจือคนในครอบครัว หรือมีบุคคลในครอบครัวป่วยไข้ไม่สบาย ไม่เช่นนั้นก็จะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับการซ่อมแซมบ้าน ต่อเติมบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน สร้างบ้านใหม่ หรือซ่อมแซมรถค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ ที่ทางบ้านรถที่ดินหรือคนในครอบครัว มันยังคงมีมากอยู่คุณก็ควรที่จะวางแผนการเงินการทองเอาไว้ให้ดีในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะคะ พอเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ดาวพระอังคารโคจรเป็นปกติมากยิ่งขึ้น ก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนได้รับกับลาภก้อนใหญ่ก้อนโต มีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตค่ะต่อมาถ้าเราจะพิจารณาที่ดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีมิถุน ในระยะนี้ดาวพระพฤหัสบดียังโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ อยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา ชาวมิถุนหลายคนนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเจอปัญหาค่อนข้างหนักหน่วงเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานค่ะ เพราะดาวพระพฤหัสเป็นดาวกัมมะและโคจรมาเป็นวินาศ รวมทั้งดาวพระพฤหัสยังมีการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน อยู่ในจังหวะที่พักองศาด้วย ชาวมิถุนหลายคนมีเกณฑ์เปลี่ยนงานนะคะ ต้องออกจากงานเก่าต้องหาที่ทำงานใหม่ถูก retire หรือว่าถูก early ให้ออกอะไรก็ว่ากันไปนะคะ มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างหนักหน่วง แต่พอเข้าสู่เดือนพฤษภาคม ปี 2568 ดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ เป็นเทพเจ้าแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะคะความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตได้โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ เพราะฉะนั้นทิศทางที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะประสบผลสำเร็จมันมีสูงมากๆ ถือว่าเป็นดวงชะตาที่โดดเด่นมากที่สุดในปี 2568 เลยก็ว่าได้ เพราะดาวพระพฤหัสบดีได้โคจรมาทับลัคนาราศีเกิด จะส่งผลดีทั้งด้านการงาน ความรักความสัมพันธ์ คู่ครอง การเดินทางแล้วก็ด้านความมั่นคง และแน่นอนที่สุดคือเรื่องการเงินการทองที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้รับ ถัดจากนั้นนะคะในช่วงเดือนตุลาคมปี 2568 ดาวพระพฤหัสดวงนี้จะยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาค่ะเมื่อดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนการเงินลาภผลที่ดีทางการเงินย่อมมีเข้ามาคุณจะเจอกับช่องทางการเงินใหม่ๆอะไรก็ตามที่คุณพยายามหยิบจับหยิบทำอย่างตั้งใจสิ่งเหล่านั้นมีเกณฑ์ที่จะบรรลุและตอบแทนคุณกลับมาเป็นอย่างดีหลายคนคาดหวังในเรื่องของเงินเงินทองทองก็จะได้รับมานะคะในช่วงปลายปี 2568 มีความโดดเด่นอย่างมากเกี่ยวกับด้านการเงินการทองเงินจะไหลมาเทมาและมาจากหลากหลายช่องทางชาวลัคนาราศีมิถุนบางคนอาจจะได้เงินมาจากธุรกิจกิจการที่คุณทำอยู่ได้เงินจากการขายหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินหรือได้เงินจากความเสน่หาได้เงินจากคนรักคู่รักนะคะได้เงินจากทางไกลทางต่างประเทศได้เงินจากอาชีพเสริมนะคะช่องทางเสริมช่องทางพิเศษที่คุณได้หยิบจับหยิบทำนี่แหละค่ะ คือจังหวะดีๆของชาวลัคนาราศีมิถุนไม่พอเท่านั้นในปีนี้ดาวพระเสาร์จะทำการโคจรยกเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของตัวคุณดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ เมื่อมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนกัมมะงานเก่าๆที่คุณเคยทำอาจจะเอากลับมาทำใหม่มารีโนเวทใหม่มาปัดฝุ่นมาเคลียร์ใหม่แล้วมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้อีกครั้งมันมีเหตุปัจจัยหรือว่ามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับงานเก่าๆหรือบริบทเก่าๆอาจจะได้ข้องเกี่ยวกับบุคคลเก่าๆที่คุณเคยร่วมงานมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะที่เขามาจุนเจือช่วยเหลือทำให้คุณมีผลสำเร็จทางด้านการเงินและดาวพระเสาร์เมื่อมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะนะคะมันจะส่งผลทำให้การงานของชาวลัคนาราศีมิถุนมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะว่าเมื่อการงานมีการเปลี่ยนแปลงก็ย่อมส่งผลต่อการเงินที่เปลี่ยนไปเราจะไปเจาะลึกในด้านการงานกันอีกคลิปหนึ่งนะคะในคลิปการงานปี 2568 ฝากชาวลัคนาราศีมิถุนคอยติดตามคอยรับชมเอาไว้ด้วยนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างแต่ที่เด่นชัดเกี่ยวกับด้านการเงินการทองเลยนะชาวมิถุนปี 2568 นี้จะเป็นปีที่คุณหาเงินหาทองได้คล่องตัวมากกว่าปี 2567 โดยที่คุณไม่ต้องทำงานหนักโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยเหมือนในช่วงที่ผ่านมาคุณทำเรื่อยๆตามปกติตามวินัยตามการปฏิบัติตัวของคุณแต่ผลตอบแทนมันจะได้รับมาอย่างต่อเนื่องขอแค่ชาวลัคนาราศีมิถุนมีวินัยนะคะแล้วก็ใส่ใจแล้วก็เต็มที่กับสิ่งนั้นสมัยเชื่อว่าสิ่งที่มันจะตอบแทนคุณนั้นมันคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะจะเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมิถุนได้สร้างเนื้อสร้างตัวนะหลายคนยังไม่เคยมีบ้านยังไม่เคยมีรถก็มีโอกาสที่จะได้มาครอบครองบางคนได้วางแผนซื้อบ้านตั้งแต่ต้นปีหรือบางคนวางแผนการสร้างบ้านตั้งแต่ต้นปีสัญญาณดีๆมันมีเข้ามาค่ะว่าคุณจะได้หลักทรัพย์แต่สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการจะกู้ซื้อนะ คุณต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีเพราะว่าหนี้สินเหล่านี้มันเป็นหนี้ระยะยาวอย่ามองแค่ว่าปีนี้2ปีนี้เราจ่ายไหวอย่ามองแค่นั้นเราต้องมองระยะยาวว่าเรามีความมั่นคงในหน้าที่การงานดีหรือไม่เพียงใดแล้วเราจะหาเงินมาจ่ายค่างวดจากไหนที่มันพอจะจ่ายได้ไปในระยะเวลายาวๆนะคะคุณต้องวางแผนให้ดีอย่าประมาทนะแม้ว่าดวงชะตาการเงินของคุณจะมีความเข้มแข็งมากกว่าช่วงปีที่ผ่านมาสมัยก็ไม่อยากจะให้คุณชะล่าใจหรือประมาทมากจนเกินไปเพราะการเปลี่ยนแปลงก็ยังมีอยู่และอิทธิพลของดาวมฤตยูที่โคจรสถิตอยู่ในเรือนวินาศก็ยังคงอยู่การเปลี่ยนแปลงการจากหายการสูญเสียสูญสิ้นมันยังมีอยู่นะคะชาวมิถุนในปีนี้สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพมันอาจจะมากขึ้น เพราะชาวมิถุนหลายคนหลายท่านอาจจะข้องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะสมัยไม่ได้บอกว่าคุณจะเป็นนะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดคนในครอบครัวหรือตัวคุณเองก็ได้ที่มีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับการรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะเพราะดาวมฤตยูก็ยังสถิตอยู่ในเรือนวินาศนะส่วนดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนมรณะก็ยังโคจรสถิตอยู่ทั้งเรือนสุภะแล้วก็อยู่ในเรือนกัมมะมันมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับการรักษาตัวเองหรืออาจจะใช้จ่ายเงินไปกับการลงทุนการต่อยอดถ้าคุณอยากจะได้ผลกำไรเพิ่มขึ้นอยากจะมีความเจริญก้าวหน้าแล้วคุณไปลงทุนไปต่อยอดอะไรสิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่คุณมีความรู้มีความเชี่ยวชาญอย่าทำเพื่อแค่เพราะว่ามีคนมาชักชวนอย่าไปลงทุนเพราะว่าคุณอยากได้อยากมีตามเขา มันอาจจะเป็นกับดักทำให้คุณต้องเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้นะคะและสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังอีกประการหนึ่งก็คือชาวลัคนาราศีมิถุนให้ระมัดระวังความไว้ใจของคนรอบข้างที่จะทำให้คุณเสียผลประโยชน์นะคะที่คุณไปไว้ใจคนรอบข้างคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคุณมองว่าเขาไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไรต่อคุณเขาไม่น่าจะมาหลอกลวงคุณไอ้ความคิดที่ว่าเขาไม่น่านี่แหละค่ะเขาอาจจะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณโดยที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนคะในระยะปี 2568 เป็นปีที่คุณจะหาเงินได้มากขึ้น มีความคล่องตัวทางการเงินและที่สำคัญ คุณจะมีช่องทางใหม่ๆ มากกว่า1ช่องทาง และช่องทางนั้นมันอาจจะเป็นช่องทางที่คุณไม่เคยทำในช่วงปีที่ผ่านมานะคะเป็นจังหวะที่โดดเด่น คุณจะเก็บเงินได้มากขึ้น มีเงินออมมากขึ้น แต่ก็เป็นปีที่คุณไม่ควรประมาทในการใช้เงิน เพราะความโลภตัณหาความอยากได้อยากมีกิเลสของตัวคุณ หรือการหลงเชื่อคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวมากจนเกินไปอาจจะทำให้คุณเสียทรัพย์เสียเงิน โดยที่คุณไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุน ชาวมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป ชาวมิถุนจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ